มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
หรอ
เฮ้ยอุ้ย
เอ้ย
ยังไม่อยู่
เสียงยังหล่อ สวัสดีครับ
เชีย
หล่อคุย
สวัสดีครับสุดหล่อ สุดหล่อแต่ถึงหรือเปล่าครับเนี่ย
ใครมันจะหล่อเท่าพี่แล้ว
เราสามารถลดเสียงไอเสียงประกอบยังไงอะ มันเด้าหูมากเลยตอนเนี้ย
ชอบ
ต้องเข้าไปที่การตั้งค่า
ตั้งค่ะ
เสียงและกราฟิกก็เปิดไปที่เสียงแล้วก็ไหนวะไอ้เหี้ย
เสีย
มันเด้าหู มันเด้าหูเหรอบิ๊กเอ้ยเหรอแอค
ใช่มันเด้าหูมากเลยครับ
ได้ยินเสียงลมปะ
ไม่ ลม ไอ้เหี้ยทำไมแม่งตัดไปเลยวะ แล้วใครมันกด FREE FO ALL มาวะ อาจารย์ ในคุณซานได้ที่หนึ่งไปนะครับ จากวันนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  อ้าว ไม่ได้ตึงหรอกไอเนี่ย จำไว้นะจำไว้ไม่ได้ตึงหรอก
ถ้ากูอยากเล่นฟรีบอล
เออมันจะเปิดมาในเกมทำไมถ้ามันจะเล่น Free for All
เออ
ไอ้สัส
กูลืมกูลืม
กูก็งงไอ้เหี้ยกูกำลังจะพูดเลย
กูลืม
แล้วไมค์มันตัด
ก็ไม่มีใครเตือนกู
แล้วไมค์มันตัดไปเลยไอ้เหี้ย
ว่ากูลืมอ่ะ
ไอ้กูด่ามันอะกูด่ามัน <laughs> ตอน
ให้อภัย5%
ตัวเชี่ย
ซันแม่งไอซัน
ในตัวสุดท้ายอีเหี้ยซานแม่งยิงตัวข้างๆกูตาย
ไอซันแม่ง ไอซันแม่งยิงกูเจ็ดสามสี่ตัวเลยมั้งไอซันนี่เอง
ไอ้ฮะ
เออมึงกูเกิดมาเจอมึง
กูที่แน่ๆอยู่กูแบบ
ใครวะไอซันอีกแล้ว
กูยิงใช่ไหมกูอ่าน kill feed เอ้าแอคไอ้เหี้ยกูยิงกูอ่าน
เฮ้ย
kill feed เอ้าออกไปเหี้ยกูเจออยู่กูเจอแต่สองคนเนี่ยไอ้
ใครวะ มีช็อตหนึ่งอะกูกำลังฟักดาบออกมาเลยแล้วออมปาระเบิดใส่กู ได้เวลาแล้วครับเอ้าไอ้ ไอ้โยม
กูเห็นแอคปะสมองแล้วกูเห็นแอคยิง
ไอ้เหี้ยไม่ เหี้ย
ใคร
กูเองอะเออมาเหอะ
ใคร ใครโดนแฟดปาหัวใครปาแฟดใส่หัวแล้วลัดคิวอะ กูยิงไปตั้งเลือดเหลือหน่อยนึงอะแล้วมีคนปาแฟด
กูเอง
เอ้าไทยรัฐ
ใส่หัวหัวแตก
กูเอง ขอโทษด้วยปะล่ะมึงกูว่างงกูปาแฟลชแล้วมันตายกูยังงงเลย
กูยิงตั้งสโมกก็มันเป็น skill ดาบอะแล้วกำลังชักขึ้นมาเลยอะแล้วตูม ได้เวลาแล้วครับเอ้าไอ้โยม
ระเบิด ไม่คือฉันจำได้ช็อตที่ฉันวิ่งไปหาแอกแล้วถือปืนมาแล้วฉันตายใช่ปะฉันก็เลยหยิบระเบิดมาแล้วฉันวิ่งไปหาแป๊กเอ้ยเหรอหาแป๊ก หาแอก แล้วก็ปาระเบิดตุ้มใส่แอกเลย
เยี่ยมมาเลย
มันจำไงมันจ
ใครวะมึงเอามีดมาปาดกูในซอกอะไอ้บิ๊กใช่ปะ
อันนี้ออม
ไอ้
อ๋อไอ้เหี้ยบิ๊กแม่งปาดคอ
กูปัด ไปสองคนเอง
ไอ้เหี้ย
กูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูหลบ
กูงงเลยไอ้เหี้ยไอ้บิ๊กมันใช้ snipe ไหมอยู่ดีๆแม่งใช้มีดปาดคอกู
กูหลบอยู่ในซอกแม่งโผล่มาเฉยเลย
เลยกูก็ว่า
กูไม่ค่อยจะใช้หรอกมีดสไนแมันสั้น
ตอนแรกกูคิดว่าไม่ใช่บิ๊กเว้ยไอ้เหี้ยกูไปอ่านคิวฟีที่ว่า
กาก
เหี้ยบิ๊กทำตัว
ทำตัว
ไอ้เหี้ยโดนมีดกูปาดได้ยังไงอะลองคิดดูนะ
ำอื
เฮ้ยขิงขิงไอ้เหี้ยนี่มันขิงไอ้เหี้ยนี่มันขิง
ม
ไอ้เหี้ยมีดกูสั้นกระจอกชิบหาย
ไอ้คนที่โดน จูบมึงขนาดนั้นไอ้เหี้ยไม่โดนก็เหี้ยละ
เป็น FREE FO ALL อีกนะกูจะอัดของตัวเองละ
อัดถั่วดำอ่ะ
อัดด่ามึงอะ
อุ้ยมาเลยพร้อม
มาเลยออมอยากโดนว่ะ
เดี๋ยวล้างรอเลย
จะเดินไอ19
ควาย เอาตัว
คอ